มาครับเพื่อนๆก็มาต่อกัน EP ที่ 4 นะครับ ไปด้านไหนต่อทีนี้ อันนี้เราก็ save ที่ก่อน อันนี้เราก็มาด้านนี้ใช่ไหม ต่อมาก็ขึ้นบันไดเนี่ยผมว่า โดดขึ้นไปได้เลยไหม โอเค มันจะไต่เหมือนเดิมนะครับ ไต่นะครับผม เหมือนเดิม ไปเรื่อยๆเลยครับผม เจอใครอีกโอ้โหมาแล้วครับ มีให้บวกอีกแล้ว เฮ้ย จับไปได้ด้วยว่ะ โอ้โหจัดว่ะตัวนี้ กดโอครับผม หัน มัน มา เก่งแค่ไหนเออ ฉีกแขนเลย เกมนี้มันโหดเถื่อนดิบดีนะเพื่อนๆมันดีอ่ะ พอได้บวกแล้วรู้สึกมันดี โอ้โหดูดิโอ้โหไม่ได้จับเลยอะ ฉีกแขนฉีกแขน ผมไม่ได้บล็อกเลยนะผม ปล่อยให้โจมตีเลยนะ เฮ้ยปิดตัว นี่ ฉีกแขนฉีกแขนไปต่อเลย ด้านไหนต่อทีนี้ อ๋อมันมีบันไดอยู่เมื่อกี้แป๊บๆนะ ไปอย่างรวดเร็วเลย โอ้โหอะไรวะน่ะ มีหมาว่ะ มาเลยต่อให้หมดเลยเนี่ย เก่งเหรอฮะ เก่งนักใช่ไหม มา จะเยอะเกินไปละ มาหน่อยดี มาเร็ว โอ้ยเริ่มเยอะแล้วว่ะ เริ่มเยอะว่ะเริ่มเยอะเริ่มเยอะละ เป็นไรเรามีเลือด มันมีถังเลือดอยู่ข้างหน้า เราห้าวได้นะ โหดจัด ผมว่ากด O มันจะ เร็วกว่านะ เนี่ย จะมีแบบ slow motion ด้วยนะ นี่เตะเลย นี่ง่ายดี หักคอเลย โหดดีว่ะเถื่อนดีนะ ไปพี่โล้นเราอะพี่โล้นซ่านะครับ ยังไงต่อ อันนี้คืออะไร R1 ไป อันที่ห้อยๆอยู่คือทำยังไงวะเนี่ย โหได้อยู่ เอาเป็น พอได้อัพ skill นะ ได้ เฮ้ยทำไมอันนี้มัน ได้มาเราเอาเลือดก่อนแล้วกันนะ เรายังไม่ได้เลือดเลย มา อันนี้คือทำอะไรเนี่ยคันโยกเนี่ย ขอสำรวจก่อนนะเพื่อนๆนะไม่ได้เลย เฮ้ยเขาให้ R1 ใส่ตัวนี้ R1 ยกขึ้นแล้วก็ยกลงนะใช่ไหม เราจะไปไหนต่อทีนี้ ไม่หนักหรอกแค่นี้เราแข็งแกร่งแล้วเฮ้ยสองตัวนี่ วางก่อนได้ไหม เรายังได้อยู่ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เราได้มา 2,000 กว่าแล้วนะ พอจะไปอัพ มีดได้ละ วางดิ ดึง มันต้องมาด้านนี้นะผมว่าใช่ไหม ยกต่อดิไปไหนต่อที คือให้ทำยังไงวะเนี่ย คันโยกนี่คืออะไร โอ้ ทำไงนี่ทีนี้อ๋ออะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย ให้เหยียบ แล้วไปดิ เอา หรือว่าให้วางนี่ป่ะ อ๋อใช่ด้วย R1 แล้วก็ ดึงกลับ ใช่ไหม แล้วยังไงต่อทีนี้ ปล่อย แล้วก็วิ่งไปเหรอ เฮ้ย ทันไม่ทันวะเอาใหม่ มันต้องทำอย่างนี้ถูกต้อง ดึงก่อนนะเพื่อนๆผมว่า กี้มันจะได้นะมันไม่ล็อกด้วยอ่ะ ไปเลยทีนี้ เร็วๆ ฮัลโหล อ๋อทัน เกือบไม่ทัน แล้วก็ยังไงต่อ ผักก็ได้นะแต่ ว่า
You must find a way across to the island.
ผักมัน ไม่เท่
Save the baby Zeus. Rhea commanded the eagle to seize his son away. He was taken to an island far beyond the watchful eyes of Kronos.
It was I who cared for him. It was I who kept him safe. I nurtured his desire to free his brothers and sisters from Kronos. But my foolish act of compassion would haunt the Titans forever. For in sparing Zeus, we allowed him to return to us with vengeance in his heart. He betrayed all of the Titans for the sins of just one, the sins of his father, Kronos.
มาครับผม ยังไงต่อ ให้เราไปยังไง ยังไงต่อเนี่ย ไปด้านไหน ว่าด้านนี้ใช่ไหม เพื่ออะไรวะเฮ้ย โอ้โหเอาใหม่เลยเอาใหม่เลย อะไรวะเนี่ย ไปไม่ทันใช่ไหมเราต้องไปให้เร็วกว่านี้ใช่ไหม เกือบแล้ว กี้ตกแล้วเมื่อกี้ พลาดไปนิดนึง โหหมาสามหัววะ มาเลย จะกี่หัวก็มาเลย โอ้โห ซ่าดีวะ นี่ มาดิ โอ้ดิ ยังไงต่อโอ้รัวๆฉีกหัวมัน ขอเลิกแปลงร่างก่อน โหดเกิน นี่ฉีกหัวเลย มาดิ เก่งกันนะเนี่ยเก่งกันนะเนี่ย โหขนาดหลบได้ไหม โอ้หลบได้ปะ ผมเนี่ยหลบไปได้เลยเนี่ย โอ้โหหมาพวกนี้ ซ่านักใช่ไหมฮะ โอ้รัว หัวดิ เอาอีกหัวดิ ซ่าเหรอ ขอแปลงร่างดิ เริ่มหงุดหงิดแล้ว โอ้โหมันเอาอีกแล้ววะ หนักของผมแปลงร่างยังไม่กลัวนะ โอ้ยรอบดิ มาขออีกหัวนึง เรียบร้อย มาอีกตัวเดียว นี่เตะเลย จบ โอ้ยยังไม่ตายว่ะ เอาไป เรียบร้อยรอบนี้ ขอพลังหน่อยดิ ขอเลือดขอเลือดทีนี้ โอ้เต็มหลอดเลยวะ ทำไมมันโกงจังวะ ทำไงต่อทีนี้ ยังไงเอ่ย ยังไง ด้านไหน เฮ้ย เฮ้ยได้กันนะ อ๋อนี่ไงผมว่าต้องให้ดึงแน่นอนเลย ไปขึ้นที่ที่เราเจอหมา3หัวใช่ไหม อ่ะผมขออัพ skill ก่อนนะ เอาเป็นดาบไหม เป็นธนูแล้วกันนะ 3,000 กว่า อันนี้ L2 สี่เหลี่ยม L2 สามเหลี่ยมก็คือโอเค โอเคเลยรู้เรื่องครับผม2แล้วต่อมาก็เป็น ดาบแล้วกันนะอีก500คือไม่เต็มอยู่แล้ว ต้องลากแน่นอนเลย ลากมานี่แน่นอน ที่หมามันยืนอะที่แรกนะ ใช่ไหม ต้องใช่แน่นอนแหละ เพราะว่าไม่มีที่ให้ไปแล้ว ขึ้นดิขึ้นดิ อ้าว มันไม่ชิดอ๋อ นี่ไงเราก็ได้อีกแล้ว มีหมาอีกแล้ววะ นี่ ร้อย มาอีกทีมาอีกที เรียบร้อยอ่ะ ผมก็จะขอเซฟ ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ อาจจะหยุดไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ